นี่หาในตะเวนนี่บ่ในตะเวนอยู่เอออยู่
ฝนตกฝนตก
ไงสดเด้อ เอฟ ซี เห็นก็
<laughs> สิเมื่อก็เมื่อบ่ได้เนาะบัดนี้ฝนตกเฮ็ดได้จังเมื่อได้เฮาฝนตก
นั่งอยู่เพิ่นนั่นสะฝนนี่แหละนั่งนั่งอันอุดหนุนนี่แล้วก็กินเบียร์นี่เบียร์ก็มีนี่
เออได้บ่นายนะอันนี้ใหม่อะใส่บ่
เออนั่งกินเบียร์
เอ้ามันจะเว้านำเก่าละไหมเออฝนตกสบายดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายเบิดสุผู้สุคนเนาะบรรยากาศบรรยากาศยามแลงสามโมง
สามโมง
สามโมงแลงฝนตกเมื่อบ่ได้
ยังเรื่องนั้นขอเงินล้านหนึ่ง <laughs>
สาวผู้ไทยสบายดีจ้ะ
คำนี้ตัวนี้สบายดี
สบายดีเอาโทรศัพท์
อ๋อโทรศัพท์ก็โต
สบายดี
สาวฝน
เลยพี่เจ้าสบายดี
มานั่งลิ้น
มา มาฝนตกแล้วลักลี่อันแวลินห้านสาวฝนนี่เนาะ
อืม
ฝนตกฝนตกอยู่ลาวฝนยังตกได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ไปใส่ก็ยังยากอยู่
อ่า
ช่วงนี้นายตะเวนน่ะเก็ตไหม
กินแล้วมันเจ็บคอ
มันมันได้มันมันเด้
โอ้สบายดีสบายดีบัวเงินบ้านนาเบิ่งบรรยากาศบ้านเฮานี่ฝนตกตลอด
ก่อนประมาณแรงๆแล้วฝนตกคู่มื้อเมื่อวานนี้ก็ซ้ำเด้ฝนตกเนาะ
แม่นตอนแบบประมาณสามสี่โมงนี่ฝนตกดุนะ
วานเนาะ อืม แห้งได้วานนี้นะก็ท้องฟ้าก็บ่ได้มืดปานใดเด้แต่แบบ
อยู่ๆแล้วก็ตก
อืมพอดีแบบว่าลำบาก
อืมทางนี้แดดออกเพิ่นว่าทางเฮานี่
ชาวนาเนาะ ชาวนาแบบขุดข้าวไร่ก็ยาก
บัดเวลายังตกก็บ่ได้บดบ่ได้หยังตก
อืมแบบว่ามันบ่ได้ตื่นนะแบบตกกระจักกระจากลงมาเลยสมา
ยับยับไปใกล้ๆเพิ่นนะ
ใกล้ๆกัน
เออใจสักเออเอาไลฟ์สดๆลิ้นๆซื่อดอกอันนี้ว่าสิเมื่อแล้วแต่ฝนมันตก
ก็เลยอยู่อยู่ก่อนเนาะ
ครับ อืม
อยู่จนได้กินข้าวแลงนำมันสาฝนพู้นแหละ <laughs> ต้มไก่กับเหล้าขาวโอ๊ยกินข้าวไหม้พร้อมเนาะ
พยายามก็มาเด้อ
<laughs>
<laughs> หานน้อยแคมทางเด้อมาเด้อ เอฟ ซีเอ้ย
โอ้บรรยากาศดีเด้ห่าน
เอฟ ซี ฝั่งลาวฝั่งไทยแบบต่างประเทศก็มาได้เนาะ
พยายามก็มาดินนำได้
สาวฝน เอฟ ซี สนใจสาวฝนก็ทักมาเด้อ
<laughs>
อยู่บ้านนะบ้านแก้งแปบ้านแก้งแปเมืองเซโปนแขวงสะหวันนะเขต
เออว่าบ้านแกงแปมันมีเพลงนะเนาะเพลง
คนเพลงกับคนละบอน
เออคนละบ่อนเนาะ
อ่าแต่เขา
แกงแปทางนึงแกงแปทางอัน
กระเบาพุ่นแกงกระเบาพุ่นเนาะ
แกงกระเบาเนาะอันนี้แกงแปทางอันเมืองเซโปน <laughs> นี่หยุดหยุดหยุดแน่แล้วฝนกะใกล้สิเมื่อได้แล้ว
อ๋อ หยุดก็ยังเปียกอยู่ดอกซั่นนี่ไลฟ์สดทาง YouTube บ่ได้บ่ได้ไลฟ์
อัน
เทื่อที่สองนี่แหละไลฟ์เฮ็ดไลฟ์สดนี่
หาหาบทโมดเป็นแล้วบ่
<laughs>
<laughs> เออไล่ทางอัน YouTube เลยโมดบ่เป็นเด้
สามสิบเก้าคนเบิ่งสบายดีเบิดสุขุสุคนสามสิบเก้าคนเบิ่ง
วิ กด กดเพิ่นละว่ากดดาวกดดาวบ่บ่จ้อย
ส่งดาว
ส่งดาวให้เด้อ
อ่า
ส่งแล้วเอาออกมาก็บ่เป็น <laughs>
YouTube YouTube น่าจะบ่มีดาวแฟนเพจพุ่นมีดาว
เออแผ่นเพจเนาะมีดาวเนาะ
อ่าอันนี้น่าจะเป็น
หัวใจ
อืม
อ่าน่ะ
อ่านผู้บ่าวไก่ทางบีบแกใส่สาวผู้ไทยอีที่แม่แม่มาจ่ายเบให้กินนี้ <laughs> มาอุดหนุนนันฮานนันสาวฝนนี่
ขอบใจขอบใจภาพเบิ่งชัดอยู่เพิ่นว่าเออแจ้งอยู่
เสียงก็ชัดอยู่วะ
เอาเสียงเด้ระบบเสียงเด้
<laughs> อยู่แบบแบบแบบเขาเจ้าไก่ทางนี่ก็มีผู้มาแวะซื้ออยู่บ่เออรถใหญ่นะ
บรรยากาศ บรรยากาศแบบนี้บ่มัน
มีแต่ชาวบ้านเขาเนาะชาวบ้านเขามาซื้อซอย
อากาศเย็นๆนี่นั่งปิ้งจาม
อืม
แก้มเหล้าเนาะ
คนขายจ้ามคือสิได้ขายดีเนาะไม่ได้ลองขายเบิ่งบ่
ขอบใจขอบใจเสียง
เออบ่ได้ขายนะ
เสียงคักอยู่เพิ่นว่า
ส่วนนักเขาเจ้าว่าเราไปซื้อกินอยู่ในเมืองเนาะเราไปบันดงพุ่นเนาะ
ขอบใจบ่าววงเงิน เป็นได้ช่อง YouTube ผ่านหมดแล้วบ่มีรายได้แล้วบ่
ทานหมดคุกๆคนละบ่วะ
สู้ๆ <laughs> อยู่บ้านสาวฝนก็สิเว้าหลายก็ย้ำหลายก็โอ้รถบรรทุกหลายได้เขตนี้นะบ้านสาวฝน
ติดกับถนนใหญ่
รอชมคลิปรอชมคลิปเพิ่นว่าเปิดใจเพิ่นว่า
ผู้ใดอันมาแวะมาเพิ่นก็สำบายมันอยู่ทางถนนใหญ่เนาะ
<laughs> อ่า
จอดรถจึกย่างขึ้นมาเลย
บ่แล่นขึ้นพี่แล้วแล่นขึ้นพี่แล้วนะ
แล่นมาแต่สะหวันนะเขตขึ้นมาเมืองเซโปนเลยเนาะกายมาแต่เมืองเซโปนจักลักบ่จ้อย
กายมาพี่ก็ห้าสิบลัก
ห้าสิบลักพู้นเนาะ
บ่บ่ฮอดพี่บ่ฮอดประมาณสี่
สี่สิบเออสามสิบ
สามสิบสามสิบ แต่เซโปนมาบ้านแก่งแปบ้านดงมันแก่งแป
มา แสดงกลับมามาครึ่งอยู่นี่เนาะมาครึ่งอยู่นี่
อืมอ่า
แสดงมันไกล
อืม
บ้านเฮายังไกลยังไปบ้านบ้านบ่จอยยังกลับไปประมาณอีกยี่สิบกิโลหรือ
อืม เก้ากิโลอีก
หรือสามสิบพู้นละตอนนี้ไปตอนนี้ค่ำค่อยค่ำยามแลงแล้วยังทันได้เมือฮอดเฮือนอยู่
ยังยังล่มคุยกันก่อนคอยไปให้
อืม
เอฟ ซี เห็นแบบเห็นสดๆเลยนะนี่นะเห็นสดเลย ในตะเว็นนี่คือบ่กินบ่จ้อยบ่ยากบ่กินอยู่หกหารพุ่นแหละ <laughs> โยนอยู่
รถหลายได้เขตนี้ เอฟ ซี จากเมืองไทยเฮาเบิ่งอยู่สี่สิบเอ็ดคนตอนนี้
แน่มื้อนี้คือหลายแท้มื้อนี้เนาะ
เอ้าก็ตอนแลงๆน่ะเด้
ตอนแลงๆปกติมื้อนั้นเฮาไลฟ์สดอยู่บ้านน้องสบานนะเท่าใดบ่ายโมงบ่
ส่วนหลายส่วนนั้นเขาเจ้าเฮ็ดเวียก
เออช่วงนี้แบบเพิ่นก็เลิกการแล้วเนาะเห็น สามสี่ โมงแล้วจักโมงแล้วนี่เบิ่งโทรศัพท์ก่อนเด้อ สี่โมงยัง สี่โมงยังแล้ว
จะหน่อยเมื่อแล้ว
โทรหาลูกสาวก็ลูกสาวก็บ่รับซ้ำ สี่โมงยังแล้วพอดีเฮาแล่นมือพอดีพอดีห้าโมงเนาะ
กาว่าฝนอ่อนๆก่อน
ยันยันนี้บนนี้เช้าแต่ข้างหน้านี่ตกก็มีเนาะ
แม่นแบบเฮาแบบช่วงนี้มันบ่มืดก็ตก
อืม
บรรยากาศยามแลงๆทุกคน เข้ามาทักทายถามข่าวถามข่าวกันได้เด้อจะได้เฟซผู้สาวก็เข้ามาทักทายถามได้
โอ้ฟังลำหมุนอันนี้แบบว่ามันมันมันพูดเนาะแบบแหมคอนี่
เพราะว่ากินเหล้าแกมตอนนี้เจ็บคอไป
<laughs>
เมาตื้มได้
แม่น
ตอนเฮากินแก้มอันนี้นะ
แบบมันอันนั้นเวียนหัว
วินหูตื้มอีกเห็นเขาเจ้ากินเบียร์นะกินแต่อันนี้ละของแก้มอย่าเมาไว้เด้อค่อยว่าจะกินอันนี้ <laughs> จังแก้มนี่นะ
ก็ถ้ากินยาบ่กินซะ
มันมันพอเด้อเนาะอันอันนั้นเนาะออกภาษาลาพระเจ้าเลยเนาะ
ไกลแล้ว
อีกสองมืออีกสองมือ
อีกสองมื้อออกพรรษาเนาะ
นี่
กินเหล้ากินเบียร์ได้แล้วสำหรับคนที่จำศีลภาวนา
บ่จ้อยจำศีลเนาะ <laughs> อ๋อ
สบายดี
สบายดี ได้
สาวเด้อันนี้ก็
นี่ฮามาฮามาเอาตั้งบ่จ้อยเอาโอ้ยมานั่งอยู่กะเอาเปียกเลย
สาวแม่ฮางรุ่นเดียว
โอ้ย
ผู้สาวมือสองเลยแห่งมีเสน่ห์
เออมาฮามา
เอาเข้ามาได้ไหม
แพะแพะอันนั้นน่ะอันนั้นมาเฟซเออ
บ่เข้ามาบ่
มามา เอาเอิ้นมาเอิ้นมามานั่งนำกันนี่อ่าได้ผู้สาวมาอีกวันนี้นั่งไปนั่งมาเพิ่น
พอแล้วไลฟ์สดถ่ายคลิปไปแล้ว
มาแรกไลฟ์สดนี่เลยนี่มาหามานั่งกัน
ไลฟ์สดก็ดีเนาะ
เออไลฟ์สดทาง YouTube เออมามา
จะหาผู้สาวอยู่บ้านมันบ่มีมีแต่แม่ฮ้าง
โอ้แม่หางแรงดีค่ะมามานี่ก็เป็นแม่หางอยู่นี่ก็
ทางคนทิ้ง ทิ้งครัว
เนาะนี่ลูกเพิ่นจักคนนะรุ่นเดียว
นั่นสามคนคือกันรุ่นเดียว
รุ่นเดียว ผัวเพิ่นอยู่ไสบ้านใด
อยู่อันนั้นบ้านดง
เออ
มีผัวดีไผสิอยากทิ้งเนาะอยากปะเนาะ
เอามาเอามา
ไผก็อยากสร้างอยากครอบครัวแล้วแต่แน่ๆมันเลือก
แม่นๆๆ
ผู้สาวผู้สาวบ่นี่กะ
บ่ได้
<laughs>
สาวผู้สาวแบบ รุ่น
ฟังมือสอง
ผู้สาวมือสอง
รุ่นเดียว
ว่า
รุ่นรุ่น
เขากำลังฮิตในเดือนนี้นะ
<laughs> กำลังฮอต <laughs> เนี่ย
ติดต่อให้ได้เด้อผู้ว่าเฒ่าเอามักเฒ่าแหละ
อืม
เอาหมด
เพราะว่าคนหนุ่มเนี่ยบ่เอาดอกคนหนุ่มมันบ่ฮักเขาแท้เนาะ
มามาอะเก็ตเอาเอาไปเก็ตนำกัน
โอ้ย เฮาสิปิดไลฟ์แล้วเฮาสิถ่ายคลิปก่อน
ลุกเอา เอามาเก็ตเลยเขาสิปิดไลฟ์แล้วเหรอว่าเรามีจะไลฟ์สดแล้ว
<laughs> อืม
<laughs> เห็นเห็นผู้สาวมาอย่าไลฟ์อย่าไลฟ์สดแล้วบัดนี้ท่านผู้ชม
อืม
บ่จ้อยจะปิดไลฟ์อัน สดแล้วบัดนี้จะถ่ายคลิปเอาว่ะเอาไปอันเบิ่งอยู่ในอันคลิปเอาเนาะ
<laughs> อืม
เฮาไลฟ์สดนี่ทาง YouTube นี่มันก็ บ่ได้
ซื้อซื้อได้ก็ซื้อได้ก็
ใบคำ
ใบคำ
ใบคำโอ้ใบคำบ้านห้วยชานแล้วนี่
<laughs> พาดพิงกับผู้อื่นนี่
<laughs>
เอาถามถามเล็กๆน้อยๆก่อนเดี๋ยวสิไปเปิดคลิปดีกว่า
อืม
<laughs>
บ่จ้อยสิไปปิดไลฟ์แล้วหาบ่ปิดดีๆ
อืมปิดอยู่นี่เลยแหละบ่ได้ยากแล้วปิดไลฟ์เปิดคลิปก็อยู่นี่เลยแหละ
แต่เพิ่นว่ามาเอิ้นลูกลูกไปไสลูกไปเล่น
ไปดิ้นแล้วลูกเลย
เออ
โอเคโอเคบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
อาบายบายอีหลี
<laughs>
บ๊ายบาย <laughs> เห็นผู้สาวแล้วจะปิดเอาไลฟ์สดเนาะ
ลูกข่อยสามคนอยู่น้ำพัวข่อยผู้หนึ่งอยู่น้ำข่อยสองมีแต่ผู้ชาย
เออเออ
อยู่น้ำพัวข่อยผู้หญิง
เนี่ยบัดมันยิงเขาเจ้าเอาเนาะ
เราบ่เอาลูกผู้ชายเราเอาลูกผู้หญิง
เออ
บัวเราแบบนั้นก็ได้ เราแพงลูกเลย
แบบว่าเราบ่ให้เนาะแบบเรา
อืม
บ่ให้ก็ได้เนาะแบบเราอยากเอามาหมดก็เนาะอยู่นำสิทธิ์เราเนาะ
นั่นแหละเขาว่าคันคันทึกใจแบบว่าทึกใจร่วมกันได้ข่อยเลือกผู้